บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ก็มาถึงบ้านคุณยายนางแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาผูก เนี่ยที่ ไม้ไผ่ที่ทำเป็นเหล็ก แทนไวเมทนะ FC นะ
เราก็หาเตียงค่ะจาก
วันนี้คงไม่ได้เทครับผมมาอาทิตย์วันนี้ทางซีแพคน่าจะไม่มาให้เรา ได้ผูกเตรียมความพร้อมมาแล้วก็พรุ่งนี้ก็เทแต่เช้า FC นะเท
เน็ตไอ้ตามมัน
ไวเมทแต่เช้านะครับผม
ก็มาถึง
อ่า
นะคะหรือว่าบ้านยายนางนะคะทุกคน
นี่เป็น เราเตรียมความพร้อมไว้เทพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ เทแต่เช้านะผม FC นะ
เทพรุ่งนี้เหรอพี่บ่าว
ใช่
โอ้
วันนี้คงไม่ได้หรอก สายแล้วไงเพื่อนเราผูกเสร็จเที่ยงแล้ว
เพราะ วันนี้สายแล้วแล้วก็ เหมือนฝนจะตกเนาะ
ใช่ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
นี่นะคะ
เตรียมความพร้อม
ดูนะคะความคืบหน้าหลังคา นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ข้างหน้า ไม้ฝาเชอร่าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะข้างหน้าก็ตีแบบนะคะตีแบบล้อมหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวตัดเหล็ก
แล้วก็วางไวเมทนะคะเพิ่งเอาไม้ไผ่นะคะมาวางเนาะ ก็
เหล็กก็สร้างเก่า
ล้อมได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขนของลงมา เอาเหรอยังไม่ขนเหรอ โอเคแต่ว่าวันนี้มีของมาเลยเนาะ มีเสื้อผ้ามีตุ๊กตานะคะมาด้วย เต็มรถเลย
เราใช้ลวดผูกนะลวดมัดเอานะครับผม
จะดัดแปลงหาที่ไว้อินเทอร์เน็ต
ฮะ
มาแล้วมาแล้วถ่ายหน่อย
ไป
ไปมา
เฮ้ยปังไปเหรอ
ยังไม่ได้เสียบหรอมั้ง
ครับ90ปักเก้า ปักไฟให้หน่อย
อยู่ข้างบนนะ
เออนั่นแหละ ไฟไม่มีไฟเนี่ย เสียไปหน่อย
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ได้
ข้างบน
ก็เสียเลย ไปมาเลย
น้องเขามาแล้วนะ
ไปไหนมา ไปวัดโอ้ดีมากเลย
เราเฝ้าทุกวันนะคะ วันพระแล้ววันนี้นะมา
เออ
จากวัดนะคะ ไปวัดมา
คือจีบเลยเดินจีบเลย
พรุ่งนี้ 15 ค่ำหรือเปล่า
ไป เดินจีบเลย ฮะ ไม่กล้า เฮ้ยจ้ะ
ลมนะทุกคน
กูตกเหรอ
ลม
ใช่
พัดลมยังหมุนอ่ะ
เลยไม่ตกหรอก เจาะเอาเจาะเอา
แล้วคือเสบียงนะขนเสบียง
จะวัดก็ใน
ขนเสบียงลงไปไว้ก่อน
ฮะ อะไรนะจะวัดอยู่วะ เหรอ
เออตะกี้ตัดเงี้ยได้ตะกี้เนาะจัดการดีเนาะ
อ่ะ
เออตัด
ลมนะคะลมแรงมากเลยวันนี้
นั่นแหละ
การกินตึก
ก็ฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะฟ้าเอ้ยเหมือนฝนจะตกนะทุกคนดู โอ้ คงอีกไม่ช้าฝนตกแน่
เราตกอ่ะ ตอนนี้ก้าวย่องขึ้นบ้านเลยทีนะ
โอ้พี่ก้าวขึ้นมาเสียค่ะ
โอ้อะไรย่องบ้านยานาง
เออร้อนนะ ขาบลุลงมาจับขาข้างล่างไปเลยนะ
แบบย่องย่องไป
นะครับผม
มาค่อยลูกตรงนั้น
เนี่ย
เฮ้ยหมาคลอดแล้ว
ฮะ
ไหน
ล่าสุดครับ
ไม่ใช่หมาคนอื่น
โอ้โห
เด็กคือมึงพูดไปด้วยเปื่อยเลย
ก็เห็นมันนอนอยู่ตรงนี้
เข้าไปทำอะไรสิ
เออ ใช่หมาแล้วนะไม่ใช่หมาถุงมือ เสร็จแล้วป่ะ โอเคครับเสียบปลั๊กแล้วนะ FC เราจะลุยงานแต่เช้านี้ครับได้ไปหาเห็ด
อันนี้เช้าเหรอ
ไม่มาหา
นะ
ผูกกันหน้าเสร็จแล้วไปหาเห็ดนะ
ได้ไม่ยิน
แล้วแกงเห็ด
ยินเลย
วันนี้พี่หมอตัดเหล็กนะทุกคนลวดนะเป็นลวดนะคะ
หาเน็ตก่อน
หาเห็ดก่อนเหรอ
หาเน็ตหาเน็ต
ไม่รู้หาเห็ดก่อน
ไม่เชื่อทาง
เอ๊ะ
เสร็จเรียบร้อย ตัดลวดไว้มัดไวเมดนะพี่เนาะ
ใช่
โอ้ ต้องมัดด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว มาเลย มันจะตาสไตล์มันยุ่งเหยิง
โอ้ตามสไตล์ยุ่งเหยิงโอ้ สุดยอด
โอเด
นี่นะคะจะต้องเอามามัดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์
โกโกไลท์ครับผม
ความแข็ง
บ่าว
อ่ะ
แรงนะทุกคน
โจ้แล้วบ่าวโจ้นะ
ทำอะไรคะพี่บ่าว
ทำลวด
เราน้ำที่ค่ะ
ทำลวด
ทำลวดมาให้มัดป่ะมาเรียกผู้หญิงนะ
ไม่ดีกว่านะ
เหรอไม่เหรอ
มันต้องมี
ค่ะ
โอ้โห
ถุงมือนั่นน่ะ
ดีเลย
รีบตอบอย่างไวเลย
เอาหางเนาะ เอาทีมา
ไม่ได้เอาหาหน้าเอาจริงเนี่ย
เอาอาหารหน่อยก่อน นี่
เอาห่าง
นี่คือเบิ้ลนี่เขาว่าเนี่ย กดไลค์ติดต่อ
เป็นการ อะไรนะเขาเรียกทำอะไร
เส
ไวเมด
ริมเหล็ก
วิธีดั้งเดิม
โบราณ
แบบแข็งแรง
โบราณการ
เมื่อโทรศัพท์บักอายค่ะแต่ก่อน
บุ๊ก
ถ้าไม่แก่จริงไม่รู้จักวิธีนี้
ดีป่ะ ฮะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
ถ้าไม่แก่จริงไม่รู้จักวิธีนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่บอกแก
เขารู้อยู่
ไม่รับมุกเลย
เอาขนมเอามากินโชยหมอนั่น
เอานี่ก่อน นี่ไง
ไปตรงนี้เลย
อืม
ไวเมดของพี่บ่าวกันนะ
มันไปบิณฑบาตทุกวัน
เป็นไงวะคุยมั้ย โยน
เอาแล้วสิ
เอ๊ะ
เอาแล้วสิ
เออไงนี่
แต่บ้านเราจะต้องติดมือต้องหา
นี่
สวัสดีครับ
ถุงมือ
FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องในโพธิชาแนล
เอาหาเลย
FC ตอนนี้เราก็มาตีไวเมดเนาะ มาทำไวเมด FC
เปิดดูไม่เอาเยอะ นี่นะ
เอากล้องพี่บ่าวไปให้พี่บ่าวได้น่ะ
โอ้มันสั้นเกินพี่บ่าวเอ้ยจะตัดมาสั้นเกิน
มาเป็นไงก็มาตรงนี้
ได้อยู่
นี่เฉพาะนี่
จริงๆมันต้องสองรอบรอบเดียวมันไม่ค่อยอยู่
โอ้ยเราได้ ในเจลมใหญ่ในมัดนั่น
อะไรนะ
เหรอ
วิศวะคำนวณมาแล้ว
อย่ามาเถียงวิศวะ
โอ้โห วิศวะมา งานมันเตะ
อันนี้ก็เป็นการตีไวเมดแบบสูตรโบราณเนาะ พอเราทำแบบนี้จริงๆเราต้องเอาครีมมาบิดตาม แต่ว่าเราไม่บิดก็ได้
ใช่ ใช่
ฮะ
เราเข้มให้มัน เราเทมันจะไม่หลุดจากกันนะพอแล้ว
อันนี้ไม่ต้องบิดเลยเนาะ
บิดจะบิดก็ดี
ที่ให้มันอยู่
โอ้เมื่อคืนนี้พี่ลืมอารมณ์ดับ
อันนี้งานคุ้นๆไหมเด็กๆ
ดีไม่หาย
จำไม่ได้เลยไม่เคยทำไม่เคยทำ
เคยทำนะ ฮะ
จริงหรือเปล่าไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
มันนึกว่าเป็นอาชีพหลักกันแล้ว
เหรอ
อันนี้นายก็เอาลวดมาจากบ้านในฟรี
อืม
นะครับ แล้วก็มามัดเนาะ นะอันนี้เป็นไวเมดเห็น FC คอมเมนต์มาแล้วมันจะ
โอ้ โหนี่แหละของแท้
ทนทานเหรอ แล้วมันจะใช้ดีบอก
ดี
ย้ำว่า
ยืนยันใหม่สิ
นี่คือเขาแบบ
บ้านเราสมัยก่อนส่วนใหญ่จะใช้แบบนี้
ไม่สมัยก่อนทุกวันนี้เขาพวกเอาต่อใช้ทำพวก
เฮ้ยอย่า
ฝ่ายพวกเฟยอ่ะ
ไปพูดขนาดนั้น
ก็เขาหล่อพระสมัยก่อนน่ะเขาก็จะเอาไม้ไผ่นี่แหละ
จริงไม่มันแข็งแรงจริง มันแข็งแรงจริง แล้วก็10 ปีก็เขียวเนี่ยไม้10 ปีก็เขียวเนี่ย
มาทำเป็นแบบ
มันจะไม่เน่าไม่เปื่อยนะ
ไม้จะไม่เน่าไม่เปื่อยเพราะว่ามันโดน
เคี้ยวแบบนี้เลยเหรอ
มันปูนโอบไว้
มันความชื้นไงมัน
ปูนมันโอบเอาไว้มันจะไม่ค่อยเป็นอะไร
มันอยู่ความชื้นมันอยู่นานพวกนี้
สังเกตเหล็กก็ตามที่เราที่เอาปูนโอบอ่ะเวลาเขาทำบ้านทำอะไรอ่ะเหล็กมันจะไม่เกิดสนิมนะ
ใช่
เหล็ก
อันนี้อีก10 ปีทุบก็เหมือนเดิมนี่
อืม
สีเหมือนเดิม เชื่อเปล่า
ขับรถมาทุบดูไหม
ไม่เราต้องรอ10
ไม่
ปี
ไม่
เขาจะถามหาช่างเลยแหละ
เพราะอะไรหนึ่งพวกมอดพวก อะไรต่างๆมันไม่สามารถไป
จับได้ถึง
เข้าไปเจาะได้
เข้าไปเจาะอะไรได้นะมันก็เลย ยังสดอยู่ตลอด
ไม่เสียเอาไม้ไผ่นะไปจุ่มน้ำไปเทในน้ำมันจะไม่ได้นะ ใช่เปล่าเป็นต้นๆอ่ะ
ใช่ใช่ จะเขียวเลยใช่
นั่นแหละ แล้ว
ไม้มันไม่ตายเหรอ
มายูคาเหมือนกันมายูคาพวกเนี้ย
เอาไปจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำมันจะไม่ตายไงอยู่นาน
แช่น้ำ
อันนี้มันอยู่ความชื้นมันโอบมัน
นี่อยู่เย็นเป็นสุขแล้วแหละหมาดำเข้ามาอยู่แล้วนี่ยังไง
โดนแดดตรงนั้นนะ
มันเย็นใช่ไหมล่ะ
หมาดำ มาดูดิเช็คดูดิมีลูกกี่ตัวนี่
มีนอนป่ะ
มาบอกไอ้นี่ไม่เป็นนี่
จะ ยาฆ่านอนนะ
อ่ะเดี๋ยวก็ไปช่วยพี่บ่าวลุยงานก่อนเนาะมาถึงเราก็ไม่รอช้า
เสร็จแล้วครับแล้ว
ล่าสุดเราก็มาถึงหน้างานแล้วนะทุกคน
ได้หาได้ครับ
ก็ไม่รอช้าพี่บ่าวก็เอาตัด
กล้องพี่บ่าวก็ใกล้ไกล
คือความแข็งแรงมันกลัวแข็งแรง
ลวด มัดไวเมดนะซึ่งไวเมด
น่าห่วง
ทั้งแข็ง
เราก็
ทั้งแรง
แข็งแข็ง
ทำจาก ไม้ไผ่นะทุกคนหลายๆคนก็บอก
น่าห่วง
ไม่เคยเห็นนะคะ
เขาทำกันทุกบ้านทุกเมือง
ผมก็เคยเห็นตอนที่ไปวัดนะคะเอาไม้ไผ่
เดี๋ยวจะ อ่ะคนละมัดเด็กๆ
อาจจะมีห้างนะมันจะ
เฮ้ย
มันตี
จะช่วยกันมัด
ลื่นเฮ้ย เกือบหัวแตก
อ๋อชน
ไม่น่าพลาดเลย
ตัวเองนะไง
นะคะตอนนี้
อ๋อชนเล็กหน่อยชนลุชนแบบเลย
จะได้ดูความกว้างของ ข้างหน้าบ้านของพี่บ่าว
ขับยาวไปสุดนู่นเลยเหรอ
ตอนนี้นี่
ขอบนู่นเลย
อาหารเราก็ดีมันต้องทีมากเลย
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเหลือพื้น
นี่ยังว่าไม่พังอ่ะเชื่อมัน
ก่ออิฐบล็อกนะคะเอาพื้น นะคะเทพื้นเสร็จ
ห่างเท่านี้บอก
เอาอีกหน่อยก็ได้
ผมมัดเยอะเรียบร้อย
เอามาเลย เอาเลย
เอาไว้ตัวถัดไปก่อนดีกว่า
เรามัดไม่ให้มันยาวไปเยอะหน่อยเนี่ย แต่เรียกว่าจะสานนะ ว่าจะสานมันสานมันไม่ได้ มันสูงไง ตอนปรับปูนมันจะยากไง
นี่เราก็มาสาน
วิศวะได้คำนวณทุกอย่างแล้ว เป๊ะมากเลย
โอ้ เกิดมาก็ทำงานเลย
เหรอ
เออ เกิดมาก็หามเหล็กมาเลย
โอ้ เปลี่ยนชุดรอมาเลยเหรอ
หามเหล็ก เหล็กออกจากท้องเลยเหรอ
ชุดเยอะเนาะ
ทำได้เลยเหรอ
โอ้ เปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
เปลี่ยนชุดรอ
เห็นสาวเนาะ
โอ้ จะได้เหมือนกันเหรอ
เออ
ยา
ใส่ชุดนี้รอเนาะ เออ เหรอครับแหละ
รอ
วันวันหนึ่งเปลี่ยนกี่ชุดนี่
เดี๋ยวแต่ร่ม
ไม่รู้
สี่ชุด นี่ดูหน่อย วันละสี่ชุด
นึกว่าแดนเซอร์ เปลี่ยนบ่อยจัง
หล่อนะ
มันคนสะอาดเนาะ
วันนี้หล่อนะ วันนี้นะ ร้องเพลงหรือยัง
ตาช่าง
เออ ตา
บ่เสียใจเลย
ทำไมมันนั้นมันดู
ที่เคยอกหัก
เดี๋ยวสั้นๆ ผูกเราเดียวพอ
เมื่อได้มารู้จัก
เฮ้ย FC
คนเป็น
สุดยอดครับผม
เอา
ไปไหนน่ะ
ไปแล้ว สาหันกล้องไป
เดี๋ยวก็ผูกลวด เออ ผูกไวเมท FC วันนี้นะครับ
นั่งเปลแล้ว
ผูกไปจนทั่วบริเวณนะครับ แล้วก็เทพื้นพรุ่งนี้ FC ครับ รอครับ สวัสดีครับ